สวัสดีค่ะมื้อนี้น้องมะนาวสาวศรีสะเกษนะคะลูกอีสานพากินพาเที่ยวนะคะ ช่อง YouTube นะคะ หมวยลินจันช่อง TikTok นะคะ หมวยลินจันช่อง Facebook นะคะมื้อนี้นะคะน้องมะนาวสาวศรีสะเกษนะคะก็จะพาคุณพ่อไปตัดผมนะคะเนี่ยค่ะ กลับมาจากที่ทำงานนะคะก็ดูแลคุณพ่อนะคะป๊าป๊าพ่อ
อืม
ฮัลโหล
ครับ
เอ้ยอยู่กับพ่อก็มีความสุขอีกอย่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อนะครับน้องมันอัน now I am lemon นะคะ go to ป๊าป๊านะคะก็my hair นะคะ clean everything อ่ะพ่อเนี่ย รู้ไหมว่าก่อนวันนั้นที่หนูพาไปรับพ่อมา หนูมานั่งตรงนี้ชั่วโมงเกือบชั่วโมงหนึ่ง
นั่งมาเลย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไงแล้วตกคืนมาหนูก็
คิดว่า
ไม่รู้คิดอะไรแต่มีแนวบอกว่าไม่ได้คิดมาก
ไม่ได้คิดมากนะ
แต่ว่าหนูต้องไปรับพ่อมานะ อะไรนู่นนี่นั่นไง
พ่อนึกว่า พ่อนึกว่าจะ
เออ
พ่อนึกว่าจะได้พาไปศรีธัญญาแล้ว
พ่อจะนั่งวินหรือว่าจะเดินไป
มันไกลเหรอ
ไม่ไกลเดินไปอ้อมนี่เดินก็ได้เดี๋ยวขากลับค่อยมา
เออ
ออกกำลังกาย ขากลับ ขากลับค่อยขึ้น ดีไหมพ่อได้ออกกำลังกาย
ดี
แม่เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาค่ะพี่น้องเจ้าขาน้องมะนาวกำลังพาพ่อไปตัดผมเด้อค่ะ อยู่ใกล้ๆเนี่ยค่ะย่างไปให้พ่อน้องมะนาวได้ออกกำลังกายนำแม่ค่ะได้เดินไปจ้ะพ่อ
เอาเดี๋ยวเอาก่อน
รถมันเยอะต้องระวังสองพ่อลูกนะคะพาป๊าป๊านะคะ exercise
เออแก
ก็ go get for hair clean ไปยังพ่อเหนื่อยนะคะ เพราะว่าต้องย่างนำถ้าบ่ย่างขาพ่อมันบ่ดีนะคะ ต้อง exercise <laughs> พ่อเดินเทป๊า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 ไปเถอะ exercise